คือตอนนี้ก็ประเทศไทยก็นำมาใช้ในโรงเรียนนานาชาติค่ะน้องๆก็ต้องมีการ plan ล่วงหน้านะคะว่ามีความสนใจอยากจะเรียนด้านไหนคณะอะไร เคสที่ plan แน่นอนเลยว่าจะต่อหมอก็ไปเลือกเฉพาะอีกทีตอนเรียน เอ เอส Level หรือว่า A Level นะคะ สวัสดีน้องๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาพบกับติวเตอร์แนนนะคะ อยู่ที่จุฬาติวเตอร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเรื่องคอร์สของ IGCSE นะคะว่าเราต้องเตรียมยังไง แล้ว IGCSE เนี้ยคืออะไรน้องๆมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน หรือใครคิดที่อยากจะวางแผนเรียนต่อคณะอะไรก็สามารถเข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ IGCSE นะคะ หรือที่ย่อมาจาก International General Certificate of Secondary Education นะคะ คือการศึกษาของระบบอังกฤษนะคะ คือตอนนี้ก็ประเทศไทยก็นำมาใช้ในโรงเรียนนานาชาติค่ะ ได้วุฒิเทียบเท่าม สี่ ของไทยค่ะ แตกต่างกันค่ะ คือ IGCSE ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ที่จะเทียบวุฒิได้แค่ประมาณม สี่ นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น A Level เนี้ยจะเทียบเท่ากับม หก ค่ะ มีความคล้ายกันค่ะ โดยปกติแล้วอ่ะก็คือข้อสอบก็จะค่อนข้างคล้ายกันนะคะ แต่ก่อนเนี้ยอาจจะมีความแตกต่าง แต่ว่าตอนนี้มีความปรับ มีการปรับให้มันใกล้เคียงกันมากขึ้น แล้วก็ประเทศที่อยู่ที่ไม่ใช่ประเทศอังกฤษนะคะ จะใช้ IGCSE แต่ว่าโรงเรียนที่อยู่ในอังกฤษเอง ตอนนี้ก็มีการนำ IGCSE มาใช้มากขึ้น เนื่องจากว่าจะมีความสะดวกมากกว่าในกรณีที่มีนักเรียนย้ายมาจากต่างประเทศแล้วมาอยู่ในอังกฤษในช่วงกลางเทอมค่ะ IGCSE ก็จะได้แค่วุฒิม สี่ นะคะ แต่ว่า GED เนี่ยจะเป็นระบบการศึกษาแบบอเมริกัน ก็จะเทียบได้กับวุฒิม หก นะคะ IGCSE เนี่ยก็จะมีให้เลือกสอบ อ่า ก็คือเราต้องเลือกสอบ ห้า วิชานะคะ แต่ว่าวิชาใน IGCSE เนี่ยจะมีประมาณ เจ็ดสิบ วิชา ก็น้องๆเลือกได้ตามความถนัดแล้วก็ความชอบได้เลยนะคะ สอบได้สองรอบนะคะ สำหรับรอบสอบก็รอบแรกก็คือจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ส่วนรอบที่สองจะเป็นเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนค่ะ อายุ สิบสี่ถึงสิบหก นะคะ ก็สามารถสอบได้แล้ว ซึ่งเป็น Stage โฟร์ นะคะ ก็สมัครสอบได้เลยค่ะ น้องๆก็ต้องมีการ plan ล่วงหน้านะคะว่ามีความสนใจอยากจะเรียนด้านไหนคณะอะไร แล้วก็ค่อยมาเลือกวิชาตอนที่จะเรียน IGCSE ให้มีความสอดคล้องกันค่ะ จะดีที่สุดค่ะ ในเคสนี้นะคะน้องๆอาจจะเลือก Mathematics ซึ่งอาจจะเป็นวิชาบังคับอยู่แล้ว English อ่าอันนี้ก็อาจจะบังคับอยู่แล้ว แล้วก็ Science ก็ปกติก็ สาม ตัวนี้ก็บังคับอยู่แล้ว น้องๆก็จะได้เรียนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในเคสที่ plan แน่นอนเลยว่าจะต่อหมอก็ไปเลือกเฉพาะอีกทีตอนเรียน เอ เอส Level หรือว่า A Level นะคะ สามารถสมัครสอบได้ที่ British Council เลยค่ะ ส่วนค่าสอบนะคะจะอยู่ที่ประมาณวิชาละ หกพัน ถึง เก้าพัน บาทโดยประมาณนะคะ แต่ว่าถ้าสมัครช้าก็อาจจะต้องมีส่วนเพิ่มที่ต้องจ่ายอีกนิดนึงค่ะ ที่แรกนะคะก็ที่โรงเรียน International School ที่น้องๆได้เรียนอยู่เลยค่ะ หรือว่าจะสอบที่ Harrow International School ในเคสที่สมัครสอบกับ Harrow นะคะ หรือถ้าน้องๆสมัครที่ British Council เนี้ยก็ฟังประกาศจากทาง British Council อีกทีนะคะ การสอบ IGCSE ไม่ยากเลยค่ะ ก็เพียงแค่น้องๆเรียนให้เข้าใจแล้วก็ฝึกทำ past paper ก็จะได้แนวข้อสอบแล้วค่ะ ค่ะ คอร์ส IGCSE นะคะของจุฬาติวเตอร์ก็อาจจะมีทีมติวเตอร์สอนหลากหลายวิชา แล้วก็จะมีคอร์ส private ซึ่งน้องๆสามารถ add ไลน์ที่จุฬาติวเตอร์มาถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ก็เราก็จะมีให้คำปรึกษาสอนแนวทาง แล้วก็การนำ past paper มาให้น้องๆฝึกทำกันนะคะ